สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mantation กันอีกเช่นเคยก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเลยก็ว่าได้เลยนะครับวันนี้ไม่มีกันท้ายผมรีวิวนะช่วงกับกำลังหาเงินด้วยแหละนะจ๊ะ ก็วันนี้เรามารีวิวกันพลาของค่ายจีนนะครับผมจำชื่อค่ายไม่ได้จริงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ มันมีโค้ดรหัสก็คือ5501นะครับเป็นกันดั้ม สเกล1:144นะครับนั่นก็คือ ถ้าเป็นภาษา บันไดก็คือ RG Gundam RX-78 เวอร์ชันที่2นะครับผมนะแต่นี่จีนนะครับราคาก็ จะอยู่ที่ผมได้มาราคาที่400นิดๆครับ ใครที่จะซื้อนะครับผมแนะนำผมซื้อจากแอปสีส้มเนาะหรือ ผมไม่แน่ใจว่าพูดได้หรือเปล่าเป็นแอปสีส้มครับถ้าใครจะซื้อผมแนะนำนะครับให้ซื้อช่วง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วงมีโปรโมชั่นนะครับช่วงโปรเดือนต่อเดือนครับ11 11อะไรแปลกๆอะไรประมาณเนี้ย ผมแนะนำให้ซื้อแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ส่วนลดนะครับผมมันได้ราคาถูกลงเพราะราคาปกติครับมันอยู่ที่500กว่าบาท น่าจะ500กว่าบาทถ้าผมจะไม่ผิดนะ ผมจะไม่ผิดนะหรือไม่ถ้าใครมีส่วนลดนะครับแนะนำให้ซื้อ ถ้าใครมีส่วนลดล่ะลดเหลือมา300กว่าบาทอะไรประมาณนี้ผมแนะนำให้ซื้อไปเลยนะครับผมนะ <coughs> ซึ่งผมไม่รู้ว่า ค่ายนี้มันตอบแล้ว perfect หรือไม่ perfect นะครับผมนะอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆสั่งจากจีนนะครับอาจจะได้ของนานกว่าปกติค่อนข้างนิดนึงนะครับใครที่ สำหรับคนที่ไม่รีบนะครับก็แนะนำให้สั่งจากจีนทิ้งไว้เลยสักครึ่งเดือนอะผมตีราคาให้ผมตีวันให้เลยสักครึ่งเดือนนะครับประมาณ15วันผมเดาได้ประมาณนี้แหละจะไม่นานกว่านี้แล้วนะครับผมนะถ้านานก็อาจจะเป็นช่วง เทศกาลอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างโครงในต่างๆเนาะ ขออนุญาตเปิดแผงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถุงมันสเกลเหมือนกับRG เลยไหมนะครับแต่ว่ารายละเอียดต่างๆนี่คือแบบดีมากๆเลย ดีมากๆโคตรจะดีเลยนะครับผม ผมอนุญาตซูมให้ดู ซูมดูคร่าวๆนะครับนี่เห็นไหมมือ คือแบบละเอียดมากเลยครับ เป็นแผงโครงในนะครับโครงใน แผงโครงในนะครับ แล้วก็มี part effect เสริมมาให้ด้วย นะครับ ต่อมาเป็นปืน เป็นปืนนะครับ เป็นโครงในปืนนะครับ แล้วก็มีแผงสีน้ำเงิน ถามว่าให้มา ถามว่าดูดีไหม ดูใช้ได้ครับ ดูไม่แย่เลย สีเงินที่ให้มา สีขาว ร่องของ พลาสติก ที่เขาให้มาโฟกัสหน่อย ค่อนข้างจะดูดีเลยครับ ค่อนข้างจะดูดีมากๆเลย ไม่ดูแย่เลย เห็นไหมเลยร่องมันไหม ร่องนี่เขาตัดเส้นมาให้ครับ ซึ่งดูดีมากๆเลยครับ ไม่ดูแย่เลย ถ้าดูตาเปล่าอะครับ ตัดเส้นได้ง่ายแน่นอนนะครับ ผม ตัวนี้ผมอาจจะทำสีแค่เฉพาะสีแดงน้ำเงินแล้วก็เหลืองเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าอยากคงเอกลักษณ์ของสีเอาไว้อยู่นะครับ ของตู้ นะครับ อันนี้เป็น decal เหมือน RG เลย decal เป็นสติ๊กเกอร์แบบใสครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะ ผมบอกก่อนเลย เดี๋ยวผมจะมี decal น้ำต่างหากเอามาแปะนะครับ มันจะได้แบบดูกลมกลืนสวยๆ สีแดงถือว่าให้มาดูดีครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมทำสีแดงเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนข้างในต่างๆก็อาจจะไม่ได้ทำเลยนะครับ ผมนะ พยายาม คงสีเอาไว้อยู่นะครับ จะพยายามไม่ ผิดเพี้ยนไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ถุงสุดท้ายแล้วครับ อันนี้เป็นโครงในโครงสีขาว สีเหลือง สีเหลืองก็แบบบันไดนะครับ สีเหลืองแบบไม่ค่อยสวย ผมบอกก่อนเลย สีเหลืองแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบ เดี๋ยวผมจะทำสีเหลืองใหม่นะครับ ผมบอกก่อนเลย แล้วก็มีปืนบีมบาซูก้านะครับ มิโลโครงในต่างๆ น่าจะเหมือนตัวของ RG ของบันไดทุกอย่างเลยครับ คิดว่านะครับ นะ ผมไม่สนับ มัน เดี๋ยวนี้ไม่สนับสนุนกันทาแบบจีนก็ ผมไม่รู้สิผมอะเฉยๆครับ แต่ สำหรับคนที่งบน้อยด้วยนะผมเข้าใจครับ อันไหนดีผมก็บอกว่าดีครับ อันนี้ผมยังไม่บอกว่าดีนะ เพราะผมยังไม่ได้ลองต่อว่า มัน perfect หรือไม่ perfect นะครับ อันนี้คู่มือมันนะครับ เป็นสีแดง นะครับผม เดี๋ยวต้องลองต่อดูก่อนว่าดีหรือไม่ดีครับในราคา เกือบ ได้มา400อ่ะ400ตี400เลย ต้องมารอดูว่างานของพี่จีนเขาจะดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งสเกลอันเนี้ยครับ มันมีของ1:100ด้วยนะครับผมนะ เป็นอีกค่ายหนึ่งเป็นแคทอะไรอ่ะแคทวอล์กแคทอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เป็นสเกล1:100ครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะดูดีมากเลยครับ ในราคาพันนิดๆเองครับ ซึ่งได้ของเยอะมากๆเลยผมแนะนำนะค่ายนั้นอีกค่ายหนึ่งนะครับ ซึ่งได้ของคุ้มมากเลยนะครับผม อันนี้ดูก่อนนะครับ นี่ มีการแปะ decal บอกด้วยนะ นะครับผมโอเคดูใช้ได้นะไม่ดูแย่เลยนะครับผม ไม่ดูแย่เลย การใส่การไซโล่กันอะไรต่างๆ ต้องมารอดูกันก่อนว่าต่อแล้วมันจะเป็นประมาณไหนนะครับโอเค เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตไปทำสีนิดๆหน่อยก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ประกอบมาแล้วมันจะไม่ดีหรือไม่ดีหรือไม่ดีนะครับผมผมลืมบอก การประกอบอะครับสามารถดูใน TikTok ได้นะครับผมซึ่งผมจะไลฟ์ แค่ทุกวันแหละ ถ้าไม่มีกันทาผมก็จะไลฟ์พวกการเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยแหละนะถ้ามีก็ผมก็จะไลฟ์การประกอบกันทาเนี่ยแหละครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันละนิดวันละชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับผมไงรอดูกันได้นะครับถ้าใคร มีเวลาว่างนะครับเข้ามาดูกันได้นะครับ ก็เห็นหน้าผมอะไรพวกนี้แหละครับผมตอบไปเรื่อยๆครับทำแต่การไลฟ์ตอนทำสีก็อาจจะไม่ได้นี่นะอาจจะไลฟ์เฉพาะตอนที่ประกอบเท่านั้นนะครับแล้วก็ติด decal เนาะโอเค ยังไงผมขออนุญาตไปทำสีต่างๆเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวช่วง สุดท้ายผมก็จะบอกช่องของ TikTok ให้นะครับโอเคผมเดี๋ยวผมกลับมาสักครู่เดี๋ยวครับเดี๋ยวกลับมาครับ โอเคครับผมกลับมาแล้วเจ้าตัวของปู่นะครับผม สเกล 1/144 นะครับ เป็นงานกล่องจีนเนาะกล่องจีนกล่องแดง นะครับผมรหัส5501นะครับเป็น RG เลยแหละนะครับผม เป็น RG เลยก็ว่าได้นะครับผม บอกเลยว่าตรงนี้ค่อนข้างจะดูโอเคมากๆเลย ค่อนข้างจะดูโอเคมากๆเลยครับไม่ได้ดูแบบ ไก่กาอาราเล่เลยนะคือแบบดูดีมากเลย ผมลดกล้องให้แป๊บนึงนะครับ ได้เนาะ ไม่ได้ไก่กาอาราเล่เลยคือดูดีมากครับผมบอกก่อนเลย ในราคา 400-500 บาทครับของจีนเนาะถือว่าโอเคเลยนะครับผมถ้าใครจะซื้อแนะนำนะครับอีกทีนึงให้ซื้อผมแนะนำให้ซื้อช่วงโปรโมชั่นพวก เดือน 8.8 อะไรเดือน 9.9 ของทาง Shopee เขานะครับผมนะก็ลองหาคนซื้อดูแล้วกันนะครับผมไม่น่าจะมีขายอยู่แล้วแหละ ของอาจจะรอนานนิดนึงแต่ผมมองว่าคุ้มค่านะ หรือถ้าใครรอไม่ไหวก็ซื้อมันของแท้ก็ได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ของแท้ ราคาก็ดูค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะเอาจริงๆบางทีบางตัวครับผมมองว่ามันราคามันกระโดดไปไกลมากในบางที อย่างเช่นตอนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่า Ariel อะครับมัน ราคามันตกหรือยังเพราะว่าตอนใหม่ๆมาเนี่ยราคากระโดดไปแบบ เวอร์วังอลังการมากเลยผมนี่แหละแทบจะไม่ได้มอง Ariel เลยผมบอกเลยผมแทบแบบจะรอล็อก2ล็อก3ล็อก4เนี่ยค่อยมาซื้อมารีวิว ตอนนี้ราคามันยังกระโดดอยู่เลยผมเลย ยังไม่นี่นะครับยังไม่ซื้อมารีวิวนะครับผม โอเคตัวนี้ตัวของปู่นะครับก็จะให้ตัวของ beam rifle โล่แล้วก็ตัวของ beam bazooka นะครับผม จะมีมือจับเฉพาะของมันอยู่แล้วเฉพาะทุกอันเลย แต่ว่า beam bazooka นะของผมมันหายไปอันนึง ไม่รู้ว่าผมไปหล่นไว้ตรงไหนนะครับ ช่างมันไม่เป็นไร มาดูกันก่อนว่า beam bazooka มีอะไรบ้างนะครับลูกเล่นของมันก็คิดว่าน่าจะเหมือนตัวของ RG แทบทั้งหมดเลยครับผมทั้งหมดเลยแหละ ก็สามารถขยาย นะครับผมตรงนี้สามารถขึ้นลงได้นะครับผม เห็นเนาะ นี่ผมติด decal มันก็เลยทำให้ดูแบบบูรูบีมากขึ้นนะครับสีพื้นฐานไม่ได้ทำเลยครับทำเฉพาะสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับ สีที่เขาให้มาก็เหมือนแทบลุงทั้ง ลุงบาแทบทั้งหมดเลยอันนี้ปืน ปืนนะครับสามารถหักข้างบนได้นะ กล้องตรงนี้เช่นเดียวกันครับบิดซ้ายขวาได้ บิดซ้ายขวาได้นะครับผม beam rifle นะครับผม saber นี่ดาบ ผมเอานี่ก่อนดาบให้ดู นี่ดาบนะครับก็เหมือนกันเลย นี่นะครับผม มีให้กันสองข้างเนาะ ต่อไปโล่นะครับ โอเค ตัวของโล่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ของปู่ พอติดดีคอแล้วมันดูแบบมีลวดลายอะไรมากยิ่งขึ้นเนาะ นี่อันนี้ด้านหลัง รายละเอียดเยอะมากเลย RG ก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าของ Copy ก็ทำมาได้ค่อนข้างจะดูโอเคเลย นะครับผมสามารถเอาติดด้านหลังได้นะตัวของโล่นี่ แล้วก็หมุน นี่ ติด iPad ด้านหลังอะไรประมาณนี้ นะครับผม โอเคออกก่อน มันค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับช่วงแรกๆอาจจะต้องหลานิดนึงนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับ โอเค ตรงของหัวมาดูกันที่ส่วนอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับ หัว โฟกัสหน่อยนั่นแหละ หัว ขึ้นลงได้ครับหมุน ตามภาษาของลุงเลยตามภาษาของจีนเลยพี่จีนเลย นะครับเหมือนทุกอย่างเส้นที่เขาให้มาเนี่ยครับถามว่าลึกไหมลึกครับ ค่อนข้างจะดูโอเคเลยเดินเส้นนี่คือแบบง่ายมากไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับผมบอกก่อนเลย การเดินเส้นนี่คือแบบโคตรง่ายเลยนะครับผม นะ อันนี้ตรงหัวไหล่จะสามารถเปิดได้นะครับ นะเพื่อ จุดขยับของแขนอะไรพวกนี้นะครับ นะ การหักแขน โอเคนี่ก็สุดของมันนะเนาะ สุดของมันเลย นะครับผม แล้วก็ตรงของปลายแขนก็สามารถขยับได้นิดนึง เห็นไหมมีข้อต่อออกมาขยายออกมาตีดนึง เพื่อ เนี่ยขยับแขนนิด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 หน่อยนะครับผม เนี่ยนะ นิดหน่อยถ้าเราใช้แล้วก็เก็บเท่านั้นเองนะครับ ตัวของยานที่เป็นคนขับผมไม่ได้เอามารีวิวนะเพราะว่า ผมต้องยอมรับว่าเรื่องพลาสติกมันค่อนข้างจะแน่นอยู่นะครับผมบอกกันเลย ค่อนข้างจะแน่นและค่อนข้างจะแกะยากนิดนึงผมก็เลยไม่ได้เอาออกมานะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ การหักการลำตัวเนาะนี่ หัก นี่ บิดซ้ายขวาได้ครับ ตัวของไอพ่น นี่ไอพ่นนะครับด้านหลัง กระโปรง ข้างหน้าบิดได้ครับขึ้นลงด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้างจะบิดได้แค่ซ้ายขวาเนาะขึ้นลงได้ติดหนึ่งเองครับไม่เยอะ ด้านหลังด้านหน้าเช่นเดียวกันเห็นไหม ประมาณนี้นะครับผม กล้องมันเบลอเบลอเบลอ โอเค มาดูกันที่ขานะครับขาก็ขยับ การหักขาก็ได้ประมาณนี้แหละสุดแกนมาละ แล้วก็หักนะครับนี่ การหักก็จะมีเรื่องของ texture เนาะ นี่นะครับผม การหักขาปลายเท้าก็สามารถหักไปด้านหน้าได้ครับหน้าด้านหลังได้นิดหน่อย ด้านหน้าจะเยอะเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็ปลายเท้าได้นิดหน่อยเช่นเดียวกัน เห็นไหมเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้สามารถเป็นกิมมิคเปิดได้นะครับนี่ แค่นี้เองครับผมตัวของปู่เนาะ นะครับผมส่วนใครที่ลองตัวของบันไดแล้วมาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเห็นเวอร์ชันแรกเห็นบอกว่าเขามีปัญหาเยอะมาก เรื่องของพลาสติกหลวมอะไรต่างๆข้อต่ออะไรต่างๆนี่คือแบบปัญหาสุดๆเลยผมคิดว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงแรกๆด้วยครับผมมันก็เลยแบบมีปัญหาเยอะ นะครับผมแต่นี่เป็นเวอร์ชัน2แล้วก็น่าคิดว่าน่าจะดีขึ้นกว่าเก่าเยอะมากๆแล้วแหละ นะครับผม โอเคโดยรวมมีประมาณนี้ครับผมของเจ้าตัวของปู่เนาะ โอเคเดี๋ยวบอกข้อดีข้อเสียดีกว่าข้อดีค่อนข้างจะราคาถูกครับ ถามว่ามือใหม่ซื้อได้ไหมซื้อได้ครับไม่ได้ถึงกับการต่อยากในขนาดนั้นแต่มีบางชิ้นส่วนที่อาจจะต้องใช้แรง บ้างครับ อาจจะมีการใช้แรงในการกดค่อนข้าง มีอยู่ไม่กี่จุดครับมีอยู่ที่ตัวเองผมจำไม่ได้แล้วว่าตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ตัวของพลาสติกค่อนข้างจะดูโอเคเลยนะครับผม คิดก่อนยังไงอีกนะ ลูกเล่นก็โอเคครับลูกเล่นก็โอเคสำหรับปู่ก็ basic เลยเสียดายที่มันไม่มีลูกตุ้มเนาะ ถ้ามีลูกตุ้มด้วย perfect เลยครับ เท่เลยนะครับผมเหมือนอีกค่ายหนึ่งค่ายของอะไรนะแคทแฟกใช่ไหมแคทแมวอ้วนนะครับผม ที่แถมลูกตุ้มมาให้ด้วยเป็นสเกล1:100ซึ่งสำหรับผมมันใหญ่เกินไปไม่มีที่เก็บนะครับผมก็เลยเอาสเกลนี้ดีกว่า นะครับผมนะ มาดูข้อเสียกันดีกว่านะครับข้อดีผมว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียของมันนะครับเรื่องของ พลาสติกอาจจะยังไม่ดีเท่าของบันไดเนาะต้องทำใจนิดนึงนะครับนี่ข้อเสียของมันนะครับการประกอบอาจจะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ครับแต่ถ้าใครผ่านมา เยอะแล้วก็สบายครับถือว่าไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับผม เรื่องของพลาสติก เรื่องของสีนะครับสีแดงที่เขาให้มาโอเคน้ำเงินให้มาโอเคแต่สีเหลืองที่เขาให้มาไม่โอเคเลยเหมือนบันไดเด้ๆเลยสีแม่งคล้ายๆกันเลยครับสีเหลืองอ่อนมาก ผมต้องไปทำสีครับให้มันเข้มขึ้นนะครับ อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะครับผมนะเรื่องของพลาสติกสีเหลือง ไม่โอเคเลยนะครับแล้วก็ตัวของสติกเกอร์ที่เขาให้มานะครับ ที่เหมือนจะเป็นเหมือนเป็นสติกเกอร์แบบแปะแบบใสๆอะครับ มันค่อนข้างถามว่าให้มาโอเคไหมมันก็โอเคแต่ว่าไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะ มันยุบยี่ยุบยำยำเห็นไหม ที่เขาให้มาเนี่ยครับเห็นไหม มันยุยี่มันยับไปหมดเลยครับมันยับไปหมดเลยที่เขาให้มาครับค่อนข้างจะดูไม่โอเคผมแนะนำให้ซื้อ decal น้ำมา แปะนะครับผมแนะนำ decal เอา decal ได้ decal นะครับผมแนะนำให้ซื้อ decal น้ำ โอ้ยไม่ติด decal น้ำมาแปะดีกว่านะครับเพื่อความเนียนของ ตัวหุ่นด้วยนะครับผมแนะนำนะครับให้ซื้อ decal น้ำมาติดเนาะ ตัวของ Action Blade ก็จะไม่มีให้เนาะ เสียดายนะครับถ้ามีแถมให้ด้วยแจ่มเลยนะจ๊ะ ก็โดยรวมมีประมาณนี้ครับผมตัวของปู่นะครับข้อเสียงมันก็มีประมาณนี้ที่ผมบอกไปนะครับ ก็เดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นตัวของค่ายของ SNAA มาครับนะครับผมของมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปคิดสีอะไรต่างๆให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ประกอบต่างๆเรื่องต่างๆเดี๋ยวมา อะไรอะไรยังไงนะครับผมนะก็ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายครับก็จะเป็นเหมือนเดิมเนาะก็เป็น action ท่าสองท่าที่ผมจะถ่ายเอาไว้ให้ดูนะครับผมนะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ ผมบอกก่อนนะมาส่งจากจีนเนาะอาจจะต้องรอของเนาะอาจจะต้องรอของนานกว่าปกตินะครับ นะถ้าใครรีบก็ซื้อเลยครับรออีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์เนี่ยแหละประมาณนี้แหละ ไม่เกินประมาณนี้แต่ ถ้าใครรีบอะครับ แต่ถ้าใครรีบครับแนะนำให้ซื้อของแท้หรือไม่ก็ลองไปเดินตามหาร้านนะครับเผื่อเขาจะมีขายของหน้าร้าน นะครับผมหรือถ้าใครไม่กล้าก็ต่อของลุงไปเลยครับ พันหน่อยๆเนาะผมไม่ผิดนะหรือถ้าไม่สนลดก็เหลือประมาณ900กว่าบาทแหละคิดว่า นะครับผมหรือไม่ก็ลองช่วงโปรโมชั่นนะครับผม โอเคโดยรวมมีประมาณนี้ครับผมก็ยังไงถ้าคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมมาเรื่อยๆครับก็จะมีคลิปใหม่เกี่ยวกับ กันทราสาวน้อยอาวุธหรือไม่ก็ค่ายอื่นๆหรือไม่ก็ค่ายนู้นค่ายนี้ค่ายนั้น ก็ลองติดตามชมกันได้ละกันนะครับก็ถ้าผมพูดชื่อผิดอะไรผิดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับติเตียนกันได้ครับไม่ว่าหรือสามารถ แนะนำกันทาอะไรหรือค่ายไหนมาแนะนำได้นะครับผมถ้าผมมีกำลังซื้อผมก็จะซื้อมารีวิวให้นะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
Rage on that beat, going crazy.